สวัสดีครับ ในวันที่เราไม่สะดวกเรื่องเงินทุน แต่สิ่งที่เราจะต้องมีและห้ามทิ้งไป นั่นก็คือ ความฝันครับ ความฝัน ที่ออกมาจากก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจจริงๆที่มันโดนใจเราจริงๆอ่ะ อย่าทิ้งมันไป อย่าหลงลืมมันอย่าทำเป็นเพิกเฉยกับมัน ถึงแม้ว่าเรายังไม่สะดวกเรื่องเงินทุนแต่เราจะต้องดูแลทนุถนอมรักษาความฝันของเราไว้ แล้วจะต้องเติมเชื้อเพลิงเชื้อไฟให้กับมัน ด้วยความหวังครับ ทุกๆวัน การเดินทางตามความฝันตามเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นการเดินทางไกล มันจะต้องใช้ ทักษะใช้เทคนิค ใช้ความรู้ความเข้าใจใช้ประสบการณ์หลายๆด้านผสมผสานกัน แต่ขอให้เรารักษาความฝันไว้ อย่าปล่อยมือ ค่อยๆเติมความหวังให้กับมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและ กฎของผู้ชนะมีเพียงข้อเดียว ห้ามล้มเลิกครับ ผมโค้ชเดี่ยว ไม่ว่าจะกี่ร้อนกี่หนาวกี่วิกฤตกี่บททดสอบผมจะไม่ยอมปล่อยมือจากความฝันของตัวเองเป็นอันขาด ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะต้องประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตที่ดีขึ้นมากมาย ดูแลคนที่เรารักได้ดีขึ้นดีขึ้นและ เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้ข้อมูลให้ความรู้ กับคนอื่นอีกมากมาย บนโลกใบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นที่จะทำ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ เดินทางต่อไป อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยว Enjoy Home ขอบคุณครับ